น้ำไหลแฮงครับช่วงนี้ ปล่อยเขื่อนครับ คือ โอ้ คือแน่นครับ โอ้ ขาด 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 ว้า ของยังนอกครับ ขาดครับ โอ้ ขาดได้คือแกกเลยครับ วันนี้ โอ้ มันเฮ็ดหยังอยู่ เนี่ย ที่ขาดละ โอ้ โอ้ อ๋อ ของหินใหญ่ครับ งานถืกหินมันโจกบ่ครับ หินใหญ่เลยครับ พ่อดึงดังแกกๆ เลยครับ โอ้ย หินก้อนบักใหญ่เลยครับ เบิ่ง สิมีปลาบ่ จะขาดอะไรแฮะบ่าวอิด โอ้โห หินครับ เหงือกมือซื้อ ขาดกวกๆ เลย โอ้ พูดครับ ปลาตำขึ้นมาเทิงครับ ปลาตำตึกๆ เลยครับ โอ้ย ถึงหินครับ โอ้ โห โอ้ เข้าบาดแล้วครับโอ้ โอ้ เข้าเอายึดบาดแล้วครับ หินครับหินใหญ่เฮีย โอ้แตกเลยครับเลือดแตกเลย โอ้ โหขาดแล้ว ขาดบ่ โอ้ จับกระบอกเลยครับจับขาดเลย หินแหลมแห้งครับอู้ ตัวหมักใหญ่เลยครับ โอ้ย การสาหัสครับ ดอกนี้แห้งบาวิดเนี่ยการสาหัสแห้ง ขาดหลายแห้งครับขาดหลายหมองแห้ง โอ้ยบ่ทนฝูงหรอกครับ โอ้ยมันเป็น โอ้ยเหอะใหม่ครับอยู่นี่สะพอโอ้ ของขวานครับ เทั้งหินเทั้งขวานครับอยู่นี่ เป็นหลุมไปบักเลือกนึง ว้าอหย่างวะ โอ้ คือว่าเหงือกความแหขาดปัดปัดโดด โอ้ เต็มเต็มครับดูนี่ดอกนี้เต็มเต็ม ว่าสีบ้านนี้จะสักไม้หนึ่ง บริวารเนาะครับขันขาดครับวันนี้ โอ้ย เต็มค้อนครับ ค้อนหมึกไงเลยครับอยู่นี่โอ้ย จำมองไปครับ คือใส โอ้ย อีพ่ออีเมียค้อน ติดอยู่ครับ โอ้ เลิกสำหน้าครับ โอ้ย โอ้ย ทิ้งไปหมดเลย โอ้ย เต็มตีนเลย เออ มัดนี่เต็มขอนแฮงครับ โอ้ย โอ้ เข้ากะแตกครับ พุ้นครับ เข้าแตกครับ โอ้ มันไปตีเข้าเอา โอ้ย จำไปเด้อครับเด้อ โอ้ย ลาบละหม่องนี้ หว่านเข้าไปในจักหน่อย ซื้อแผงนี่ โอ้ย แล้วก็แหบ่ขึ้นครับ หูจงโป่งเลยแหบ่าวอีท พู้นครับ ขาดเป็นขาดพู้นครับ โอ้ โอ้ ปลา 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 อู้ ครับ อุ้ย เออ ไปมุดคือบ่เห็นปลาครับ เออ โอ้ งงเลยครับ อู้ ครับพุ้น โอ้ อู้ ครับพุ้น พุ้นครับ บ่าวอีทไปมุดบ่มีปลาจักตัวเลยครับ บ่ได้บายปลาเลย บ่ตึกบ่ตัก ปลาโจกก็บ่ฮ้องเลย ปกติปลาโจกถือมันสิฮ้อง จอกจอกจอกครับ อันนี้มิดซีดีเลย โอ้ แนวใดวะ งงเลย โอ้ คุณครับ ก็สิมาบ่าวอีทบ่าวโพดครับ คุณครับ ปลา อุ้ย ครับคุณ 5 โลบ่อยู่ดอกครับงวดนี้ แต่ตัวนี้ก็สิโลกว่าแล้วนี่ แหคือยังบ่ติงบ่หยังเลย อีหยัง ถืกปลาไปก็ยังได้งงเลยครับ ผมคิดว่าสิได้แต่แหขาดขึ้นมาเด้อ พอผมแหบ่าวอิสขาดบักใหญ่หนึ่ง ขาดหูต่อหัวพุ่นครับ มีปลามาจังได๋ครับ อุ้ย อัศจรรย์ใจครับ เอ้า ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณแม่เจ้าธรณีครับ โอ้ย ครับพุ่นเนี่ย มาจังได๋ครับพุ่น บ่คิดเลยมันสิถืกปานนี้ โอ้ย โอ้ย มา แต่แหขาดแล้วล่ะครับ มัดนี่คือสิเมือครับ พุ่นครับ ตัวนี้ก็สิ อู้ บักห่านี่ใหญ่กว่าหมู่ครับพุ่น อู้ งงเลยครับ บ่าวอิสงงแฮง พุ่นครับ จักใหญ่บ่ใหญ่ครับ เบิ่งเอาพุ่น คือสิโลครึ่งอยู่ครับนี่ โอ้ย ครับพุ่นครับ เบิ่งไม้พายครับ กับเปมันพุ่นครับ สูสีกันครับพุ่น <laughs> เอ้า มันหมานครับ มันหมาน แหก็ขาดพอแห ปลาก็ถืกคอปลา ดึงมาได้ก็ดังแกก ดังแกกเลยครับ มันสูบเข้าง่าไม้ครับ โอ้ย ครับพุ่นครับ โอ้ย ถืกมือปลาโจกครับ ถืกมือปลาโจก เอา มันหมานครับ มันหมาน มันหมาน บ่คิดบ่ฝันเลยครับ บ่คิดเลยครับว่ามันสิถืกนะ บ่คิดเด้ บ่าวอิสบ่คิดเด้ว่ามันสิถืกปานนี้ พุ่นครับ อุ้ย ถืกครับพ่อโล บ่คิดเด้ครับว่ามันสิถืกปานนี้ พอไปลงมุด ไปมุดอยู่ในน้ำมันบ่เห็นหยังครับ ผมก็ปลด ปลด ปลด พอมอง แหก็เลยอยู่ในเดียวหนึ่ง มันไปจุ่มอยู่จังได๋บุ มันไปไล่ถืกไปจังได๋บุ เฮ้ย ก็ไล่ถืก มันก็มีหิน ก็มีขอน อีกก็ไล่ไป ไล่ไป ไล่ไป บ่ฮู้เด้ว่ามันสิถืกปลา <laughs> อุ้ย ถืกบ่เต็มหมู่เด้ครับนี่ ถืกส่วนมันซื่อๆ นี่ โอ้ ถืกเต็มหมู่คือสิคักแฮงครับ ดอกนี่ เอาไป ตัวบ่ได้กันไปใหญ่เด้อครับเด้อ นี่สิว่าเอาเบิดมูลครับโคโล โอ้ย บ่สิถืกครับ ถืกครับโคโลพุ่นครับพุ่น โอ้ย มันหมานครับ มันหมาน หมาน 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 เอา มัดนี่มาอีกกับสิเมือนะครับ แหขาดแฮงครับ บ่ได้เอาเอ็นมาฝูงเลย ขาดหูยังแฮง ไปซ่อมแหครับ มื้อเอาไหมครับ เอา โอ้ย ถืกคักเถอะวะ โอ้ย คัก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  ดอกนี้จังแล้วครับ 5 โลบ่อยู่ดอกครับ ดอกนี้คือผมว่าบ่สี่ก็ 5 โลละ ปลารวมนี่ เอ้ย ครับ คุณครับ มันสิ10อยู่บ่ครับ ปลาโจ พูด มันยังมีอีกครับ เอา ครับ มันหมานครับ บ่คิดบ่ฝันเลยครับว่ามันสิถืกครับนี่ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ย บ่คิดเลยว่ามันสิถืก มันหมานครับ มันหมาน มันหมาน เอา ขอบคุณ FC ที่เบิ่งคลิปบ่าวอิสนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวอิสด้วยครับเด้อ สงกรานต์นี้ให้เล่นน้ำม่วนๆ กันเด้อครับเด้อ เดินทางปลอดภัยเด้อครับเด้อ ไผมาแต่ทางกรุงทางไกล ทางกรุงทอกกรุงเทพฯ เดินทางปลอดภัย ให้ถูกหวยร้อยเบอร์กันนะครับเด้อ โอ้ย บ่าวอิสก็ซื้อบ่ถืกจักเทื่อกันครับ พุ้นติล่ะครับ พุ้นแหผม แหขาดแหแฮงเลยครับ พุ้น พุ้นแหถืกขอนครับ พุ้น มันขาดครับ เบิ่งเอาติล่ะครับ พุ้น หูล้มหัวพุ้นครับ <laughs> พุ้นครับ พุ้น มันได้ดึงดังแกกแกกแกกอยู่ โอ้ย บ่คิดเลยครับ มันสิได้หลายบัดนี้ โอ้ ขาดคักขาดแน่พ่อลูก คือปลาสิถืกอยู่ฝั่งนี่ ผมบ่คิดเลยครับ โอ้ย เป็นอะไรที่บ่าวอิสบ่เคยพ้อนะครับ แนวนี้ครับ ลงไปปลด ปกตินี่ปลาถืกนี่ตามมีตึกๆ อยู่นะครับ นี่มิดซีรีเลย บ่มียึกมียัก เอ้า มันหมานครับ ครับ ผู้ใดเดินทางมาแต่กรุงทอกกรุงเทพฯก็เดินทางปลอดภัยเด้อครับเด้อ ให้ร่ำให้รวยกันทุกคนนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ย มันหมานครับ มันหมานงวดนี้